ดาวพฤหัสย้ายไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะส่งผลต่อชาวราศีพิจิกอย่างไร ชาวราศีพิจิกในสภาวะปัจจุบันการเงินจะได้รับอิทธิพลจากดาวราหู ส่งผลให้การเงินของชาวราศีพิจิกอยู่ในสภาวะทรงตัว แต่ก็ต้องระวังเรื่องของการใช้เงินตามใจ อย่างเช่นของมันต้องมี อาจจะนำปัญหามาได้นะครับ เรื่องของการงาน การงาน ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์ ดาวพุธ และดาวราหู ส่งผลให้การงานมีปัญหาเข้ามามากหน่อย แก้ไขกันไปนะครับ แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังพิเศษก็คือการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ต้องฟังความคิดเห็นของผู้อื่นบ้างนะครับ ถ้าหากตามใจตัวเองมากเกินไป อาจจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานได้ เรื่องของความรัก ความรักได้รับอิทธิพลจากดาว มฤตยูและดาวอังคารนะครับ ส่งผลให้ความรักของคนที่มีคู่เนี่ยจะมีความสัมพันธ์กันน้อยลง หรือมีเวลาให้กันน้อย ก็ควรหาเวลาให้กันบ้าง แล้วก็ดูแลกันให้ดีนะครับ เรื่องของโชคลาภ โชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวอังคาร ดาวพฤหัส และดาวศุกร์ ส่งผลให้คนที่โสดนะครับ มีเกณฑ์ได้พบความรัก แล้วก็ใครที่คิดเสี่ยงโชคนะครับ สามารถเสี่ยงได้ค่อนข้างมีลุ้น เมื่อดาวพฤหัสย้ายราศีจากราศีมีนไปราศีเมษในวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ชาวลัคนาราศีพิจิกจะได้รับผลกระทบอย่างไรนะครับ เรื่องของการเงิน ได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวศุกร์ ดาวพุธ ดาวพฤหัส และดาวราหู ส่งผลให้การเงินดีขึ้น หากมีปัญหาเรื่องการเงิน แนะนำให้ปรึกษาผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ช่วยได้ เรื่องของการงานได้รับอิทธิพลจากดาวพุธพฤหัส ราหูและดาวเสาร์ ส่งผลให้งานที่มีปัญหาก็ยังคงมีปัญหามากอยู่ รวมถึง มีเรื่องที่ต้องสื่อสารพูดคุยกันมากขึ้น ก็ควรระวังคำพูด หากมีปัญหาก็สามารถเข้าหาผู้ใหญ่นะครับ ผู้ใหญ่สามารถช่วยเหลือได้ เรื่องของความรัก ความรักได้รับอิทธิพลจากดาวมฤตยู ดาวศุกร์ และดาวเกต ความรักจะดีขึ้น มีความสุขมากขึ้นจนน่าอิจฉา เรื่องของโชคลาภนะครับ โชคลาภได้รับอิทธิพลจากดาวเกต มฤตยู ดาวศุกร์ ส่งผลให้โชคลาภมีโอกาสทั้งเรื่องของความรัก แล้วก็บ้าน แล้วก็ที่ดิน ถ้าใครคิดเสี่ยงก็พอมีลุ้นนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ